ตอนรับกลับเข้าสู่ตอนที่ 2 ของ iBit Insight นะครับ ตอนที่แล้วเราก็ได้เรียนรู้กันแล้วนะครับว่าเอ๊ะสถานการณ์อะไรที่ทำให้ราคาทองคำลดลงอย่างน่าใจหายนะครับสำหรับตอนนี้หลายคนคงอยากจะทราบกันแล้วนะครับว่า แนวโน้มราคาทองคำต่อจากนี้ไปจะเป็นยังไงนะครับ ต้องไปสอบถามจากพี่โก้กันต่อครับพี่โก้ครับต่อจากนี้เป็นยังไงต่อครับ
ครับ คือต้องยอมรับว่าด้วยสถานการณ์ตลาดเงินตลาดทุนตลาดอัตราแลกเปลี่ยนสถานการณ์เศรษฐกิจของโลกเนี่ยมันไม่เหมือน pattern เดิมๆนะ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของมาตรการ QE เงินท่วมโลกเนี่ยมันทำให้หลายๆอย่างนี่มันโดนบิดเบือนกลไกที่เราเคยเห็น
อืม ครับ
ว่ามันควรจะเป็นงั้นมันกลับไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นสักเท่าไหร่แล้วมันก็พลิกล็อกกันพอสมควรนะเพราะว่าอย่างสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าปัจจัยที่กำหนดราคาทองคำเนี่ยผมแตะๆไปเมื่อตอนที่แล้วนิดหน่อยก็คือว่าเอาที่เป็นหัวใจ
อืม ครับ ครับ
3-4 เรื่องแล้วกัน
ครับ
คือเขาบอกค่าอัตราแลกเปลี่ยนของสหรัฐเนี่ยเป็นตัวกำหนดสำคัญคือถ้าเมื่อไหร่ที่ ค่าดอลลาร์อ่อนตัวลงเนี่ย
ครับ
นะโดยปกติแล้วราคาทองคำมันจะขึ้น
อืมอืม
นะแต่ปัจจุบันนี้อ่ะถ้าเราลองดูปัจจุบันให้ค่าเงินสหรัฐมันก็อ่อนดีกว่า
ครับ
แล้วทำไมทองคำมันดันจะลง
นั่นครับ
มันก็แปลกๆนะแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย มันสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นก็คือถ้าค่าดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าราคาทองคำก็ขยับขึ้นเพราะว่ามันเป็นเหมือนตัวสวิชกันนะฮะ
ครับ อืม ขึ้น ครับ ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าอัตราเงินเฟ้อ โดยทั่วไปถ้าอัตราเงินเฟ้อมันขึ้นราคาทองคำก็จะขึ้นนะแต่ปัญหาตอนนี้ก็คือมันมีมาตรการ
ครับผม อืม
QE เข้ามา
แทรก
ตอนที่มีมาตรการ QE ออกมาใหม่ๆราคาทองคำวิ่งเลยเห็นไหม
ครับใช่ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะคนมีความเชื่อว่าเฮ้ย inflation มันน่าจะ คือเงินเฟ้อเนี่ยมันน่าจะขยับขึ้นเพราะว่ามันจะมีเงินมาท่วมโลกจะไปเก็งกำไรจะมีฟองสบู่ที่นั่นที่นี่นะบน
ครับ
belief อย่างนั้นแล้วก็บอกว่าเม็ดเงินส่วนหนึ่งจะมาเก็งกำไรที่ทองคำเงินเฟ้อมันน่าจะขยับเพราะฉะนั้นเมื่อเงินเฟ้อขยับแล้วราคาทองก็ต้องขยับตาม
ครับ ขยับตาม
แต่ปรากฏว่าไอ้มาตรการ QE ที่ออกมาตั้งแต่อเมริกาไล่มายุโรปไปญี่ปุ่นแล้วเนี่ยนะ
ญี่ปุ่น ครับ
มันไม่ทำให้เงินเฟ้อขึ้นอย่างที่คาดการไว้นะฮะ
อืม
ซึ่งความจริงแล้วพอเงินมันไม่เฟ้อ
ครับ
แล้วปรากฏว่าเม็ดเงินดันไหลเข้าตลาดทุนกับตลาดพันธบัตรเยอะมันก็เลยกลายเป็นว่าทองคำมันก็เลยไม่ขึ้น
อืม อื
มันก็ป๊อกแป๊กไปอีกมันก็คืออิทธิพลของปัจจัยเรื่องเงินเฟ้อก็ไม่เป็นอย่างที่คาดหวัง
ม ครับ
ไอ้อัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลงก็กลับไม่ทำให้
อืม
ทองคำขึ้นเพราะว่า
ไม่มีผลกับทองคำ
มันดันเข้าไปตลาดทุนหมดคือหัวใจก็คือว่า
ครับ
เงินเม็ดเงินส่วนใหญ่มันวิ่งเข้าไป
เออ
สินทรัพย์เสี่ยงตัวอื่นมันไม่มาทองคำซึ่งเป็นเรื่องแปลกนะ
ครับ อืม
ขณะเดียวกันโดยปกติเวลามีสงครามความตึงเครียดอะไรต่างๆราคาทองคำเนี่ยขึ้นมาชอบกินข่าวร้าย
อืม ซื้อทองครับ
เพราะว่าทุกคนจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือหลุมหลบภัยไง
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสถานการณ์ไม่ดีให้ซื้อทองไว้ก่อน
อ่าอ่า
ไปถือดอลลาร์เดี๋ยวดอลลาร์อ่อนค่าลงไปเรื่อยเป็นกระดาษ
ครับ
ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมก็ไม่มีใครจะถือไอ้พวก อัตราแลกเปลี่ยนอะไรเท่าไหร่ในสมัยก่อน
ครับผม
ทุกคนก็บอกมากำทองไว้ดีกว่าใช่ไหมแล้วไปทองไปที่ไหนก็เอาไปแลกเปลี่ยนไปอะไรได้ในยามศึกสงคราม
อืม ครับ
แต่ปรากฏว่าไอ้ความเสี่ยงทางการเมืองที่มันดูตึงๆๆๆอยู่พักหนึ่งที่นู่นที่นี่หลังๆมันก็คลายตัวของมันเองแม้แต่เกาหลีเหนือขนาดบอกว่าจะยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์กันสุดท้ายก็ไอ้คิมน้อยก็ใจไม่ถึงก็ปลอกแปลกไปอย่างนั้นหวังเจรจาขอความช่วยเหลือซะมากกว่า
ครับ อืม ขู่ ครับ ครับผม
มันก็เลยทำให้สถานการณ์ความเสี่ยงเรื่องสงครามก็ดูเบาๆไปทองคำก็ไม่ขึ้นอีก
อืม ครับ
ใช่ไหมพอไปดูอุปสงค์อุปทานในตลาดเนี่ยอันนี้ก็คือชัดๆเลยก็คือ demand supply
อืม
แล้วผมว่าตอนเนี้ยตัวกำหนดใหญ่ที่ทำให้ราคามันลงก็เพราะว่าไอ้ demand supply นี่แหละเพราะว่าด้วยไอ้3เหตุผลที่เราพูดถึงเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยกับทองคำอยู่แล้ว
อ๋อ ครับผม
มันทำให้เทรนด์เริ่มลงมาตั้งแต่จุด peak ที่ 1,900 กว่าเขาค่อยๆลงมาลงมาลงมาจน
ครับ
1,550 แล้วก็มาวูบไอตอนไซปรัสเนี่ยนะ
ครับ
แต่ว่าถามว่าทำไมมันถึงวูบแรงเพราะข่าวไซปรัสเนี่ยมันทำให้มีความรู้สึกว่ามันกำลังจะมีอุปสงค์ มี supply เข้ามาในอุปทานใช่ไหม supply
ครับ
คือจะมี supply เนี่ยทะลักเข้ามาเมื่อไซปรัส ขายทองคำออกมาจาก
อ๋อ
ถ้าแบงก์ชาติเขาต้องขายจริง
ครับ
ตั้ง400 ล้านเหรียญมั้งล้านยูโรเพราะฉะนั้น
ยูโร ครับ
คนก็ห่วงไงว่าเฮ้ยถ้า supply มันออกมาเนี่ยแย่แน่นะฮะแล้วก็ขณะเดียวกัน
อืม
ไอ้จุดนี้มันก็จะเป็นจุด trigger ที่ทำให้บรรดากองทุน hedge fund ทั้งหลายก็ปล่อยของ
ครับ อ๋อ
มันก็เลยหล่นแรง
อ๋อ
เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่า supply กำลังจะท่วม
ครับ
แล้วมันไม่ใช่ไซปรัสประเทศเดียวที่เขากลัวเพราะเขาไอ้สิ่งที่เขาห่วงก็คือว่าถ้าไซปรัสมันยังต้องเอาเงิน
อืมอืม ใช้วิธีนี้
ทองคำของมันออกมาขายเนี่ยแล้วไอ้ประเทศอื่นที่จ่ออยู่ล่ะเช่นกรีซที่ก็ปลอกแปลกอยู่
ครับ อืม ครับ
อิตาลีก็
โอ้อันนี้น่ากลัวเลย
สเปนเนี่ยเฮ้ยถ้าเกิดประเทศพวกนี้ซึ่งมีทองคำอยู่
ครับ อืม
เป็นทุนสำรองอยู่ปล่อยของออกมาเนี่ย
ล้นล้นไปล้นโลก
บรรลัยราคาเนี่ยเพราะนั้นด้วยความกลัวพวกนี้มันก็เลย
อ๋อ
จิตวิทยามันก็เลยทำให้ ราคาทองคำมันถล่มลงมา
ครับ
นะแล้วก็ผสมลงกับทุกคนก็เกิด panic sell มันก็ไปเลยคราวนี้มันก็ขายกันหมด
อืมอืม อ
มันก็เลยเราก็เลยเห็นภาพเมื่อสงกรานต์
ืม อืมอืมอืม
เพราะว่า demand supply ที่ผมว่าแต่นี้เรากลับมาดูว่าเอ๊ะ
ครับ
demand supply เนี่ยเรามาดูฝั่ง supply side เนี่ย
ครับผม
ถามว่าไอ้ทองคำเนี่ยมันมีที่ไหนกันอยู่มั่ง
ครับ
ทองคำที่มันหมุนเวียนซื้อขายกันอยู่ในโลก
อ่าอ่าครับ
ส่วนหนึ่งก็คือมันก็ผลิตจากเหมืองตามปกติก็มา
อ่า เหมืองแร่ทองคำ
ก็ไปขุดมาแล้วก็มาแปรสภาพเขาบอกปีหนึ่งแหล่งผลิตใหญ่ๆก็คือแอฟริกาใต้นะฮะแล้วก็มีสหรัฐออสเตรเลียลาตินอเมริกาจีนรัสเซียเปรูพวกนี้
ครับ
ปีหนึ่งก็ผลิตได้อย่างเก่ง 2,500 กว่าตันต่อปีก็
อืม 2,500 ตัน
supply เข้ามาแค่นี้
ครับ
ก็ไม่ได้มากมายอะไรถ้าเทียบกับ ไอ้ฝั่ง demand side ซึ่งเดี๋ยวจะพูดให้ฟังฮะเพราะนั้นก็คือผลผลิตที่เพิ่มขึ้นจริง ๆ ที่เป็น supply เข้ามาคือ 2,500 ตันต่อปีเท่านั้นนะ
ครับ
ที่เหลือคืออะไรก็คือไอ้ทองที่มันหมุนเวียนอยู่ในระบบ แล้วมันเปลี่ยนมือไปเรื่อยๆเช่นคุณไม่มีจะกินคุณไปจำนำขายลงตึงลงตึง
อืม
ปล่อยต่อไปมันก็ส่งผ่องถ่ายกันไป แล้วมันก็หมุนเวียนอยู่ในระบบทั้งโลกเนี่ยก็อีกจำนวนหนึ่งและอีกจำนวนหนึ่งก็จะเป็นการซื้อขายทองคำของบรรดาธนาคารกลางประเทศนู้นประเทศนี้
ครับ อ๋อครับ
สุดท้ายก็เป็นเรื่องของพวกไอ้ hedge fund ต่างๆ ที่มีการซื้อขาย อันนี้พูดถึงของจริงนะยังไม่พูดถึงกระดาษ
ครับผม
ก็มีจำนวนหนึ่ง เพราะฉะนั้น
อืม
supply มีอยู่เท่านี้
อืม
มาดูฝั่ง demand demand มีอะไรมั่ง จริง ๆ แล้วฝั่ง demand side เนี่ย คนที่บริโภคทองมากที่สุด ในโลกนี่คือคนอย่างเราๆนี่แหละ
อ๋อเหรอครับ
ที่ซื้อทองเก็บกันเนี่ยประมาณสัก บางตัวเลขบอก60%แต่เขาบอกหลังๆประมาณสัก
โอ้
52%ของปริมาณการค้าทองคำอยู่
ครับ ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นธนาคารและก็ธนาคารชาติประเทศต่างๆที่
แต่ละแบงก์ชาติ
มีทองคำเป็นทุนสำรองก่อนจะไปปั๊ม
สำรองครับ แบงก์ครับ
ธนบัตรอะไรต่างๆเนี่ยนะแล้วก็มีภาคลงทุนจำนวนหนึ่งภาคลงทุนก็คือบรรดา hedge fund SPDR Spider
อืมกองทุน
Gold Trust อะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
ก็อีกสัก 16 12 16% อีก
ครับ
12%ก็ใช้กันอยู่ในอุตสาหกรรม ต่างๆ ที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องประดับนะ
ครับผม
แล้วก็อื่นๆอีกนิดหน่อย เพราะนั้น
อืม
ก็ใช้กันอยู่เงี้ย demand side ทีนี้ทองคำเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องทองที่อยู่ในธนาคาร
ครับ
นะที่เป็นทุนสำรองเนี่ยนะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวให้ดู ตัวเลขของ เขาเรียกอะไรทองที่สำรองอยู่ในประเทศต่างๆเนี่ยว่ามันมีมากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะ
อืม ครับผม
ก็ผมเท่าที่ผมเช็คตัวเลขออกมาเนี่ยเดี๋ยวไปเร็วๆนะเดี๋ยวก็10 อันดับของชาติที่มีทอง
ถือครอง
ถือครองเนี่ย
ครับผม
ปัจจุบันก็คือสหรัฐอเมริกานะก็อันนี้ก็เก็บไว้ที่ฟอร์ตน็อกเคนตักกี้เนี่ย
อเมริกาอันดับหนึ่งครับ
ทองสำรองอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ 8,946 ตัน
8,946 ตัน
แต่ส่วนมูลค่าเนี่ยตอนนี้คุณก็ต้องมันราคาลงนี่มันก็ประมาณยากก็เอาว่าเป็นจำนวนตันก็แล้วกันนะก็
ครับผม
8,946.9 ตัน เยอรมันนี่รองลงมา
อืม
เยอรมันนี่มีแค่ 3,749 ตันเท่านั้น นะ IMF ซึ่งเป็นหน่วยงานองค์กองทุนการเงินระหว่างประเทศเนี่ยนะก็มีแค่
อืม
3,539 ตัน นะอันนี้ก็เป็นตัวเลขอยู่อันดับ3นะรองลงมาก็อิตาลีฝรั่งเศสจีนฮะจีนนี่มีอยู่ประมาณ
อืม อืมครับ
1,159 ตัน แล้วก็สวิสญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นนี่ก็ตัวเลขก็ไม่ถึงพันตันอยู่ประมาณแค่841 ตันนั่นเอง
ครับ
แล้วก็เนเธอร์แลนด์รัสเซียไทยเนี่ยมีอยู่อันดับประมาณ 15 อยู่แถวๆ152
อืม
ตัน
152 ตัน
นะฮะก็อันนี้ก็เป็นทุนสำรองที่ในรูปของทองที่เก็บไว้ในธนาคารของรัฐต่างๆที่เหลือก็เป็นการซื้อขายกระดาษเก็งกำไรกันแบบบ้าคลั่งในช่วงสัก10
ครับ ครับ อ่า
ปีที่ผ่านมานะฮะ
ครับผม
เพราะนั้นถ้าเราเมื่อกี้ที่อธิบายก็คือว่าพอมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ย supply side มันกำลังจะ มีการถล่มออกมาขายจากบรรดาธนาคารกลาง มันก็เลยเป็น
ครับ
trigger สำคัญที่ทำให้ ทุกคนก็มองว่าเฮ้ยทองคำมันราคามันตกแน่เว้ยถ้าเกิดมีการปล่อยของ
ครับ อืมอืมอืม
มันก็ลงมาอย่าง
ครับ
ที่เราเห็น
แล้วภาวะผันผวนแบบนี้เราจะทำตัวยังไงบ้างครับพี่
คือโดยสภาพการเนี่ยตอนนี้จุดที่มันน่าจับตามองคือล่าสุดเนี่ยทางกรีซเนี่ยรัฐมนตรีไม่ใช่กรีซไซปรัสเนี่ยรัฐมนตรีคลังไซปรัสมันก็ยอมรับนะว่าเฮ้ยมันต้องขายจริงๆว่ะ
ครับ อืม
แล้วก็อาจจะต้องขายออกมาประมาณสักให้ได้เงินสัก400ล้านยูโร ซึ่งเป็นจำนวนตันก็ประมาณสัก10ตัน
10 ตัน
ซึ่งก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรเท่าไหร่นะฮะแล้วก็
ครับ
การจะขายนี่ก็ต้องรอให้แบงก์ชาติเขาเนี่ยคือรัฐบาลเนี่ยไปสั่งแบงก์ชาติไม่ได้แบงก์ชาติต้องไปมันมีอิสระใช่ไหมเพราะฉะนั้นแบงก์ชาติก็ต้องไปประชุมกันก่อนว่าเฮ้ยจะยอมไหมเพื่อประคับประคองฐานะประเทศก็คือขายไอ้ทองคำนี่มาแล้วเอาเงินเนี่ยเพื่อไปช่วย
ครับ อ่าใช่ครับ อืม อื
ให้รัฐบาลไซปรัสอยู่ได้เนี่ยซึ่งก็จะต้องไปทำข้อตกลงไปประชุมประเชิมอะไรกัน
ม
ซึ่งก็ใช้เวลาอีกพอสมควรก็2 เดือน 3 เดือนเนี่ยกว่าจะเห็นรูปธรรมจริง
ครับครับ
ๆ แต่ว่า ด้วยความหวั่นเกรงเนี่ยมันก็เลยทำให้จิตวิทยามันแย่
อ
แต่พือตอนหลังเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยมันก็ไม่หนักหนามากมั้งแค่10
ม ครับ
ตัน 400 ล้านยูโรก็ไม่เท่าไหร่นะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็เลยเริ่มมีอาการที่เบาใจขึ้นมานิดหน่อย
อืมมันก็เลยดีดขึ้นมาได้
มันอันนั้นส่วนหนึ่งในแง่จิตวิทยาขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ราคาที่เราเห็นมันกลับขึ้นมาที่
ครับ
1,420 ได้เนี่ย มันก็เป็นจิตวิทยาระยะสั้นของคนช็อกอ่ะ
อืม
มันก็จะ <coughs> มาแล้วก็อาการมันตอนนี้มันก็เหมือนว่าทุกคนก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันขาดทุนอ่ะ
ครับ
มันก็พยายามจะหาทางตีกลับ
อื
ขึ้นมาอยู่พอสมควรก็เพราะนั้นก็เป็นจังหวะที่หลายคนก็พยายามไปวาง
ม
position ที่จะหาทางให้ไอ้ทองคำนี่มันตีกลับบ้าง
อืม
แล้วก็กำลังซื้อจากพวกรายย่อยเนี่ยคือเขาบอกว่าหลังจากที่มันถล่มลงมา ระลอกแรก
ครับ
ที่มาหล่นตุ๊บมาถึง 1,320 กว่าเนี่ย มันก็อยู่ในสภาพที่มันเกิดที่ฝั่งอเมริกาก่อน
ครับผม
ยุโรปอเมริกาก่อน แล้วก็ช่วงเอเชียก็ยังงงๆอยู่แล้วเราก็โชคดีด้วยนะเราสงกรานต์
ช่วงหยุดสงกรานต์พอดี
พอหลังจากนั้นเริ่มตั้งหลักได้เนี่ยไอ้ฝั่ง demand side ในฝั่งของอินเดียจีนเนี่ยเริ่มกลับเข้าไปซื้อแต่ว่า
ครับ อืม
มันไม่ได้เป็นรายใหญ่อะไร มันก็เป็นพวกกำลังซื้อจากรายย่อยอย่างที่ไปเยาวราชกันนี่แหละ
ครับ อ่า <laughs> ครับ
ก็ปรากฏว่าคนก็มองเหมือนกันหมด หมายถึงพวกรายย่อยเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยราคาทองแบบถูกแบบนี้เข้าไปซื้อดีกว่าคนอินเตอร์เดียก็
ครับ อืม
เข้าไปซื้อทองคำรายย่อยกันเยอะแยะมากมายคนจีนก็เหมือนกัน
ครับ
คือพวกนี้มีเงินออมนะมันเศรษฐกิจมันเริ่มดีก็วิ่งไปซื้อบ้านเราก็ไปซื้อเพิร์ธออสเตรเลียอะไรก็ไปซื้อปรากฏว่า
เงินเย็น ครับ อ๋อ
ฝั่งมาทางเอเชียเนี่ย
ครับ
รายย่อยเนี่ยกลับเข้าไปซื้อกันเยอะ มันก็เลยทำท่าผงกหัวขึ้นมาได้นิดหน่อยก็มันก็ขึ้นมาอย่างที่คุณเห็น 1,420 ใช่ไหม
ครับครับ
แต่ถามว่ามันจะไปได้ตลอดรอดฝั่งไหมคือทองเนี่ยมันก็เป็นเรื่องแปลกอยู่เหมือนกันเนื่องจากมันไม่ได้มีมูลค่าในตัวของมันเอง มัน มูลค่ามันมาจากความว่าจริงๆความชิบหายของอย่างอื่น
ครับ
ใช่ไหมดอลลาร์ไม่ดี
อืม
เกิดสงครามคือมันบริโภคข่าวร้ายมาทั้งชีวิตอ่ะมันก็ไปพึ่ง
ครับ
เรื่องราวร้ายๆของคนอื่นเขาหมดเงินต้องเฟ้อทองคำถึงจะขึ้นอะไรเงี้ย
ไปเพิ่มมูลค่าให้ตัว
เพราะฉะนั้นทุกอย่างมูลค่าของทองมันไปผูกพันอยู่กับไอ้เรื่องราวพวกนี้หมด
อืม
เพราะนั้นก็อยู่ที่ไอ้เรื่องราวพวกนี้มันจะออกมายังไงในอนาคต
ครับ
เพราะนั้นณขณะนี้มันก็ไซด์เวย์
ครับ
ไปในทิศทางที่แบบเฮ้ยมันไม่ร้ายอย่างที่คิดน่ะก็แกว่งไปแกว่งมาอยู่ในภาวะไซด์เวย์
ครับ
ก็เนี่ยอยู่แถวๆ 1,400 แถวๆเนี้ยพยายามประคับประคองแต่ว่า
ครับ
มันราคาจุดทริกเวลามันลงแรงๆนี่มันแปลกมันไม่เหมือนหุ้นใช่ไหมที่แบบ
ครับ
ลงมันยังหาที่พักแนวรับแนวต้านอะไรพวกนี้แต่ว่า
แนวรับแนวต้านได้
แนวรับแนวต้านของทองเนี่ยมันขาลงนี่มันลงแบบลึกมากเพราะว่า มันไม่มีตัวมันใช้เทคนิครองรับอย่างเดียวเลยเพราะนั้นก็เวลามันพอดกราฟโป้งมาเนี่ย
อืม เส้นยาวเลยครับเนี่ย
ยาวเลยมันลึกเลยเพราะนั้นตอนนี้มันเลยบางคนถึงบอกไปอยู่ถึงนู่น 1,200 1,200 อะไรนู่นซึ่งผมฟังแล้วผมก็ใจหายเล็กน้อย
ครับ ครับ
ส่วนตัวผมยังมองว่ายังอยู่แถว 1,300 1,320 เนี่ยยัง ในช่วงสั้นนี้นะ
ครับ
น่าจะอยู่มันไม่ลึกถึง 1,200 1,200 นี่มันโหดร้ายทารุณเกิน เพราะฉะนั้นถ้าใครไปเริ่มซื้อตอนนี้แถว 1,400 ใช่ไหมตอนนี้ ก็ยังไม่เลวร้าย
ครับ
ก็ยังพอไหวนะ
อืม ครับมองแนวโน้มราคาทองคำดูท่าทางจะมีแนวโน้มจะต้องมองกันยาวๆนะครับ
คือภายในปี2ปีเนี้ย ไม่ไปไหนเท่าไหร่หรอก
ครับ
ก็ไม่ได้เป็นสินทรัพย์ที่จะทำกำไร
อืม
ให้คุณได้มากมายแต่ถ้าถามว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่ควรต้องมีไหมมันยังควรต้องมีซึ่งเดี๋ยวตอนหน้าเรามาว่ากันว่าทำไมเราต้องมีทองคำอยู่ในพอร์ต
ครับ
การลงทุนของเรา
ครับ
นะฮะ
ตอนหน้าเรามาจัดพอร์ตการลงทุนกับพี่โก้กันต่อนะครับ